ว่าอายุ 50 ปีขึ้นไป 1 ใน 6 ค่ะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมากแล้วก็โอกาสเสียชีวิตค่อนข้างที่จะสูงทีเดียวนะคะในประเทศไทยมาดูข้อมูลกันนะคะว่าเราจะดูแลตัวเองได้อย่างไรบ้างนายแพทย์วิรุณโทนวนิชค่ะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการฝังแร่รักษาโรคมะเร็งต่อมลูกหมากโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 3เล่าว่าสาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งต่อมลูกหมากนั้นมักจะเกิดจาก 3 สาเหตุด้วยกันอย่างแรกเลยคือกรรมพันธุ์ค่ะโรคนี้สามารถถ่ายทอดออกมาได้1 ใน 3 ของเคสโดยทางกรรมพันธุ์หรือว่ายีนนั้นจากรุ่นปู่ไปสู่รุ่นพ่อแล้วก็รุ่นพ่อไปสู่รุ่นลูกด้วยส่วน 2 คือการดำรงชีวิตอย่างเช่นคนที่น้ำหนักเกินสูบบุหรี่จัดเป็นเบาหวานไม่ออกกำลังกายมีความเครียดสูงหรือว่ารับประทานอาหารจำพวกเนื้อแดงเยอะๆก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคมะเร็งต่อมลูกหมากสูงเช่นเดียวกันนะคะ3คือโชคไม่ดีค่ะอันนี้โทษใครไม่ได้เลยเป็นที่โชคเลยกรรมพันธุ์ก็ไม่มีการดำรงชีวิตก็ดีแต่ก็ยังมีโอกาสเป็นนะคะซึ่งโรคมะเร็งต่อมลูกหมากส่วนใหญ่มักจะพบในการตรวจระยะเริ่มแรกเนี่ยนะคะแล้วก็มักจะไม่มีอาการบ่งบอกใดๆเลยทั้งสิ้นแต่ถ้าคุณผู้ชายมีอาการปัสสาวะบ่อยหรือว่าปัสสาวะขาดส่วนใหญ่มักจะมีสาเหตุมาจากต่อมลูกหมากโตแต่ว่าขนาดของต่อมลูกหมากนั้นไม่เกี่ยวว่าจะเป็นมะเร็งหรือไม่เพราะไม่ว่าจะต่อมเล็กหรือว่าโตนั้นก็มีโอกาสเป็นได้ไม่ต่างกันนะคะแล้วก็จริงๆแล้วโรคมะเร็งต่อมลูกหมากนั้นไม่สามารถป้องกันได้อย่างแน่ชัดเพราะถึงแม้ว่าจะดูแลตัวเองอย่างดีหรือประวัติครอบครัวไม่เคยเป็นอย่างที่บอกไปนะคะก็มีโอกาสเป็นได้อยู่ดีถ้าตรวจพบได้เร็วตั้งแต่ระยะเริ่มแรกโอกาสหายขาดสูงมากนะคะผลข้างเคียงก็จะน้อยด้วยแต่ว่าอย่างไรก็ตามมักจะขึ้นอยู่กับคนไข้ว่าจะเลือกทำการรักษาแบบไหนด้วยเพราะว่าถ้ารักษาแบบผ่าตัดโอกาสที่จะปัสสาวะรั่วหรือว่าเสื่อมสมรรถภาพทางเพศก็จะสูงคุณหมอแนะนำนะคะเพิ่มเติมบอกว่าอย่างน้อยผู้ชายก็ควรจะทำการตรวจปีละ2 ครั้งแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีประวัติครอบครัวด้วยแล้วควรจะเริ่มตรวจตั้งแต่อายุ 40 ปีขึ้นไปค่ะไปฟังเสียงคำแนะนำของคุณหมอเกี่ยวกับโรคนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ในสหรัฐนี่เป็นอันดับหนึ่งของท่านชาย ในเมืองไทยนี่ตอนผมมาสัก 7-8 ปีก่อนก็เป็นอันดับ 5 ขณะนี้ก็เป็นอันดับ 4 แล้ว คือความสนใจของท่านชายเมื่ออายุพ้น 50 ไปแล้วเนี่ยก็คือเมื่อไปตรวจร่างกายก็ให้หมอเขาเจาะสารที่ชื่อว่า PSA อันนี้เป็นตัวบ่งชี้ว่าอาจจะเป็นหรือไม่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากถ้าคุณอยากทราบก็ไปเจาะตัวนี้ถ้าสูงเกินปกติก็ตรวจใช้ใกล้ชิดไปอีกหน่อย โดยการใช้นิ้วมือก็ไปตรวจในทวารหนักหรือว่าตัดเนื้อไปตรวจก็มีสิทธิ์ที่จะพบมะเร็งต่อมลูกหมากได้มากขึ้น สมัยก่อนเราไม่มี PSA กว่าจะพบได้มันก็สายไปซะแล้วมะเร็งแพร่ไปแล้ว การรักษาโดยมาตรฐานก็มีด้วยกัน 3 อย่างขณะนี้คือผ่าตัดต่อมลูกหมากทิ้งไปหรือฉายแสงซึ่งไปทุกวัน อาทิตย์ละ 5 ครั้ง 8-9 อาทิตย์ หรือว่า การฝังแร่ซึ่งเป็นการรักษามาตรฐาน อันที่ใหม่ที่สุดนี่ก็ทำมาที่สหรัฐก็ 40 กว่าปีแล้วนะครับตัวผมเองก็ทำมาร่วมๆ20 ปีแล้ว ฝังแร่ก็คือการใช้รังสีสอดใส่โดยตรงเข้าไปที่ต่อมลูกหมากโดยไม่ผ่านอวัยวะรอบๆรังสีนี่จะสูงมาก สามารถฆ่ามะเร็งต่อมลูกหมากได้มากกว่าการฉายแสง แล้วก็ไม่ไปทำลายหรือไม่มีผลข้างเคียงต่ออวัยวะรอบๆต่อมลูกหมาก และผลข้างเคียงก็น้อยกว่าไม่มีปัสสาวะรั่วสามารถที่จะรักษา erectile function หรือ อวัยวะสืบพันธุ์แข็งตัวได้ดีกว่าการรักษาอื่นๆ
นะคะก็ไปตรวจ
ค่ะ
40 ปีขึ้นไปนะคะก็ถือว่าอาจจะเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วนะคะไปตรวจได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็ตามนะคะการออกกำลังกาย